สวัสดีครับผมแชปครับ
สวัสดีครับผมเต้ครับผม
สวัสดีครับจ๊าบนะครับ
สวัสดีครับผมต้นครับ
สวัสดีครับผมกรณ์นะครับผม
สวัสดีครับกังครับ
สวัสดีครับผมเลครับ
สวัสดีครับยุ่นภูสนุรับบทเป็นเฮียเจียครับ
สวัสดีครับเพิร์ดนะครับรับบทเป็นทีนะครับ
ครับผม
ของผมนะครับน้องมันก็คือเป็นเด็กนิเทศปีหนึ่งครับใสๆเลยคือคนเกิดวันจันทร์เนี่ยก็จะเป็นคนที่เหมือนแบบอ่อนโยน แต่จริง ๆ ข้างในก็เข้มแข็งครับผม แล้วก็ตัวของมันนะครับ character เป็นคนที่เชื่อในรักแท้ก็คือไม่เคยมีความรักมาก่อน คิดว่ารักครั้งแรกเนี่ยจะเป็นรักครั้งเดียวแน่นอน
ครั้งเดียวแน่นอน
ใช่
ครับอย่างของตัวทีมนะครับก็จะเป็นแบบคล้ายๆคาสโนวานิดนึงมีความเรียกว่าแอบแซบในเรื่องแบบเยอะ
แอบแซบแอบแซบ
คนก็เป็นวันอังคารสำหรับเรื่อง Y-destiny นะครับ
รั
บบทเป็นเอก เอกเป็นนักศึกษาที่อยากสมัครเข้าชมรมมวย แล้วก็มีนิสัยแบบใจร้อนแล้วก็ต้องการเอาชนะ แต่ว่าหลักๆ คือเอกอะจะเป็นคนที่แบบแอบขี้เกียจ
ไม่แอบแล้วไม่แอบแล้ว
ใช่บ้าง
ครับผมส่วนตัวผมเป็นตัวแทนของวันอังคารครับผมชื่อทิวครับทิวจะเป็นเด็กมหาลัยปี2ครับอยู่คณะเกษตรครับผมเป็นนักมวยก็คืออยู่ในชมรมมวยอยู่แล้วครับผม
เรื่องของมาสุกนะครับจะเป็นตัวแทนของคนเกิดวันศุกร์ครับผมเป็นเด็กวิศวะปี 2 ครับผมที่มีปมเรื่องความรักในอดีตทำให้ไม่สามารถ move on ได้นั่นเองครับผม
ส่วนเฮียเจก็เป็นเจ้าของร้านดอกไม้ที่มาสุขทำงานอยู่ด้วยในนั้นนะครับ แล้วก็เป็นคนที่มี character อบอุ่น แล้วก็นิสัยดีเข้าใจมาสุขสุดๆไปเลยครับผม
ทีเป็นคนน่ารักแสนดีนะครับ แล้วก็เป็นคนที่อยากจะเป็นกำลังใจให้มาสุขตลอดเวลานะครับ
ครับผม
character ของตัวผมนะครับเป็นเด็กที่อยากโตอยากแก่แดด แล้วเรามีเพื่อนรักอยู่คนเดียว แต่เราไม่ได้สนใจเขาครับ เราสนใจสังคมมากกว่า ก็เลยทิ้งเขาไปครับ
ครับของผมนะครับรับบทเป็นโชคครับผม ก็คือจะเป็นคนที่แบบรักเพื่อนสนิทมาก แล้วก็แบบคอยเป็นห่วงเพื่อนตลอดเวลาคอยดูแลเพื่อน แล้วเราก็จะมีเพื่อนแค่คนเดียวก็คือแซทนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็โดนเพื่อนหักหลังครับ
ก็ขอฝากฝังผู้ใหญ่ใจดี เพื่อนๆใจดี น้องๆใจดีทุกท่านนะครับ ฝากติดตามซีรีส์ Y-destiny ด้วยนะครับ
ที่ AIS
แล้วก็ UNEXT ครับผม
เรื่องแรกครับ ทุ่มสุดตัวครับ
ใช่ครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ เรื่อง Y-destiny นะครับผม
ดู Y-destiny ปีหน้ามีนาคมชมได้ที่ AIS Play นะครับ ส่วนชาวญี่ปุ่น UNEXT นะครับอ๋อแล้วก็ถ้าสมมติว่าอยากจะติดตามผลงานของเพิร์ดนะครับ ติดตามได้ที่ช่อง YouTube เพิร์ดนะคุณนะครับ
ครับผม
แล้วก็ฝาก Y-destiny ด้วยนะครับ on air อย่างที่พี่เพิร์ดบอกเลยครับ ช่าง AIS Play แล้วก็ UNEXT นะครับ แล้วก็ IG YWONPSN ครับผม ตอนนี้ก็ถ่ายเรื่องพระจันทร์แดงอยู่นะครับ ช่องวันแล้วก็เดี๋ยวมีผลงานออกมาให้ติดตามชมเรื่อยๆครับ ติดตามกันดูนะครับ
ครับผมก็ นอกจากซีรีส์ Y-destiny ที่ขายไปหมดแล้วนะครับผมวันที่ 12 นะครับผมมีหนังหน้าโรง Carnival Fun Meet นะครับผมก็มาเจอกันได้ครับผมแล้วก็มีนักแสดงซีรีส์วายอีกเต็มไปหมดเลยนะครับมาเจอกันได้ครับผมแล้วก็อันนี้งานสำคัญเลยวันที่ 19 นะครับผมธันวาคมนี้ครับ Be My Boyfriend Concert ครับผมเป็นคอนเสิร์ตของรวมคนหน้าตาดีมีเสน่ห์น่ารักทั้งหมด 10 คนมาครับผมก็ผมอยู่หนึ่งในนั้นด้วยได้ไงไม่รู้ก็มาเจอกันได้เยอะครับผมครับ
เยี่ยม